คำว่าลัทธิซาตานเนี่ยพอได้ยินปุ๊บหลายคนน่าจะนึกถึงภาพที่ค่อนข้างลึกลับน่ากลัวใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูว่า จริง ๆ แล้วเบื้องหลังคำคำนี้มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนี้เนี่ยเราจะค่อยๆ แกะไปทีละปมนะครับ เริ่มจากตัวตนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้เลย แล้วไปดูที่ปรัชญาความเชื่อหลักๆ จากนั้นก็ไปดูเรื่องพิธีกรรมที่เขาปฏิบัติกันจริง ๆ และสุดท้ายเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกที คำถามแรกเลยก็คือ เวลาที่เราได้ยินคำว่าลัทธิซาตานคำเดียวโดดๆเนี่ยจริงๆ แล้วมันหมายถึงระบบความเชื่อแบบไหนกันแน่ คำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยครับ จริงๆ แล้วคำว่าลัทธิซาตานเนี่ยมันไม่ใช่ศาสนาเดียวแบบเป็นก้อนกลมๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนคำกว้างๆ ที่ใช้เรียกรวมๆกลุ่มความเชื่อหลายๆ แบบเลย ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยโอ้โห มีทั้งประวัติ มีเป้าหมาย มีวิธีคิดที่ต่างกันสุดขั้วเลยก็ว่าได้ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะสำคัญที่สุด ที่ทำให้แต่ละกลุ่มแตกต่างกันเลยนะครับ นั่นก็คือการตีความตัวตนที่เป็นศูนย์กลางของความเชื่อนี้ หรือที่เรียกว่าผู้ต่อต้านนี่แหละครับ ทีนี้พอเรามาดูตรงนี้จะเห็นภาพชัดมากเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะ ในศาสตร์ดั้งเดิมอย่างโกเอเทียเนี่ยเขามองว่าวิญญาณคือพลังจากภายนอกที่เราต้องไปควบคุมมาให้ได้ แต่สำหรับแอนตันลาวีซาตานเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ทรงพลังของความเป็นมนุษย์เท่านั้น ในขณะที่ลัทธิลูซิเฟอร์มองว่าผู้ต่อต้าน คือหลักการทางจิตวิญญาณเพื่อใช้เปลี่ยนแปลงตัวเองครับ นี่แหละครับคือมุมมองแบบลาวีที่ชัดเจนมากๆ จะเห็นว่ามันเป็นปรัชญาที่ยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งเลย โดยใช้ซาตานเป็นเหมือนสัญลักษณ์สูงสุดของการไม่ยอมตามกฎเกณฑ์ต่างๆ นั่นเอง แต่พอมาดูมุมมองของลูซิเฟอร์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ เขามองว่าผู้ต่อต้านเนี่ยเป็นเหมือนพลังทางจิตวิญญาณที่มีอยู่จริง เป็นเหมือนประตูที่เปิดให้เราก้าวเข้าไป เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้กลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ และแน่นอนครับว่าพอการตีความตัวตนที่เป็นศูนย์กลางมันต่างกันขนาดนี้ ปรัชญาหลักเกี่ยวกับตัวตนและเป้าหมายในชีวิต มันก็เลยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไปด้วย ถ้าเป็นลัทธิซาตานแบบลาวีเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องทางโลกมากๆครับ หลักการสำคัญของเขาเลยก็คือ การยอมรับและปลดปล่อยธรรมชาติของมนุษย์ออกมา ไม่ใช่ไปกดมันเอาไว้ด้วยเรื่องศีลธรรมที่จับต้องไม่ได้ ในขณะที่ทางฝั่งลูซิเฟอร์จะไปในทางจิตวิญญาณมากกว่า คือเป้าหมายสูงสุดของเขาไม่ใช่แค่การมีความสุขในชีวิตนี้เท่านั้นนะครับ แต่มันคือการเดินทางเพื่อยกระดับจิตสำนึกของตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่สภาวะที่เหมือนกับเป็นเทพเจ้าเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพปรัชญาแบบราวีชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของถ้อยแถลงซาตานทั้ง 9 จากคัมภีร์ของเขา จะเห็นเลยว่าโลกทัศน์ของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของตัวเองอย่างมีเหตุผล แล้วก็ความสุขทางโลกล้วนๆเลย เมื่อปรัชญามันต่างกันขนาดนี้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าวิธีการปฏิบัติหรือพิธีกรรมของแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันอย่างมาก ทั้งในเรื่องของรูปแบบและจุดประสงค์เลย คือต้องบอกว่าพิธีกรรมในความหมายนี้มันไม่ใช่แค่การทำทำกันไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมวิญญาณ การปลดปล่อยอะไรบางอย่างในใจ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลย อย่างในคัมภีร์โบราณที่ชื่อว่ากุญแจย่อยของโซโลมอนเนี่ย เป้าหมายของเวทมนต์แบบโกเอเทียจะเน้นไปที่พลังจากภายนอกครับ นั่นคือการอัญเชิญแล้วก็ควบคุมสิ่งเหนือธรรมชาติ ให้มาทำตามความต้องการของผู้ทำพิธี แต่ว่าตัดภาพมาที่พิธีกรรมแบบลาวีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลย มันเหมือนกับการทำจิตบำบัดให้ตัวเอง หรือการทำสมาธิแบบเพ่งจิตไปที่เป้าหมาย เพื่อที่จะขจัดปมในใจแล้วก็ส่งพลังเจตจำนงของเราออกไปให้เกิดผลจริงขึ้นมา แล้วกระบวนการของเขาเนี่ยก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนมากนะครับ อย่างในคัมภีร์ซาตานก็คือระบุขั้นตอนเอาไว้เลย ซึ่งมันเปลี่ยนสิ่งที่คนนอกอาจจะมองว่าเป็นการแสดงละครธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นกระบวนการทางเวทมนต์ที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆ นอกจากนี้ในพิธีกรรมของเขาก็จะมีการใช้อุปกรณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เยอะแยะเลยครับ ซึ่งแต่ละอย่างที่เลือกมาเนี่ยก็เพื่อช่วยสร้างบรรยากาศทางจิตวิทยา แล้วก็ช่วยรวมพลังงานทางอารมณ์ของผู้เข้าร่วมพิธีให้เข้มข้นขึ้น และสุดท้ายครับพิธีกรรมของฝั่งลูซิเฟอร์ก็จะวนกลับมาที่แนวคิดหลักของเขาอีกครั้ง นั่นก็คือเรื่องการยกระดับตัวเองให้เป็นเทพนั่นแหละครับ พิธีกรรมต่างๆ ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อทดสอบตัวเอง สร้างจุดเปลี่ยน และท้ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนผู้ปฏิบัติให้กลายเป็นตัวตนในอุดมคติของตัวเองให้ได้ เอาละครับ พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบร่างรวมกันเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคำว่าลัทธิซาตานเนี่ยมันห่างไกลจากคำว่าแนวคิดที่เป็นหนึ่งเดียวมาก ๆ พอเราเอามาเทียบกันในตารางแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนกับเป็นสเปกตรัมเลยนะ เริ่มตั้งแต่แนวคิดที่อยากจะควบคุมพลังจากข้างนอก ขยับมาเป็นการทำความเข้าใจและก็ควบคุมจิตใจตัวเอง ไปจนสุดทางที่เป้าหมายคือการยกระดับตัวเองให้กลายเป็นเทพไปเลย คนละเรื่องกันเลยจริงๆ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าเราจะมองมันว่าเป็นเวทมนต์พิธีกรรม การแสดงออกถึงการต่อต้านทางความคิด หรือว่าเป็นเส้นทางแห่งจิตวิญญาณก็ตาม ระบบความเชื่อเหล่านี้ทั้งหมด ล้วนเป็นตัวแทนของการแสวงหาอำนาจ และความหมายในชีวิตที่อยู่นอกกรอบศาสนาแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกัน และเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า การที่แนวคิดของผู้ต่อต้านเหล่านี้มันยังคงอยู่ และยังมีความหลากหลายมากๆเนี่ย มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นถึงสัญชาตญาณลึกๆ ของมนุษย์หรือเปล่า ที่ต้องการจะตั้งคำถาม ท้าทาย และนิยามความศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจต่างๆ ด้วยเงื่อนไขของตัวเอง